พามากินบุฟเฟ่หอยครับ ที่นี่เนี่ยมีหอยทั้งหมด เก้า ชนิดเลยนะ บอกได้เลยว่าบุฟเฟ่หอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ที่นี่เนี่ยจุใจมากๆสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่กับพี่แดนจาก Dad Eating ครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เรามากินร้านชื่อว่า
ล้านนัว
ล้านนัว
แต่ไม่ใช่ร้านเดิม อ่า
อืมเขาเป็นร้านเกี่ยวอะไรนะ
ก็คือบุฟเฟ่หอย
บุฟเฟ่หอย
ที่โด่งดังมากของย่านรัชดาสุทธิสาร
อืม
แต่ว่าวันนี้เขามีสาขาสอง
อืม
อยู่ที่แจ้งวัฒนะ
อ่า
ก็คือก็มาอยู่ใกล้บ้านสักที
อ่า
คือจากเดิมเนี่ยเราเคยไปกินกันแล้วใช่ไหม ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็ยอมรับว่าเออเรา
จอดรถยากนะ
จอดรถยาก ที่จอดจะน้อยหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยที่จอดกว้างมาก
อืม
จอดเถอะ <laughs> ไม่เต็มหรอก
อืม
อันเนี้ยรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ คือที่เนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นอ่าสถานที่ใช้จัดงานมาก่อน
อืม
แล้วก็
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านนัวละ
อืม
อ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มากที่จอดเยอะมาก
อืม อ่า ดูในร้านดีกว่า ข้างในตัวร้านเขาก็กว้างมากๆนะครับ กว้างกว่าสาขาเดิมพอสมควรเลย มาดูเมนูกันดีกว่า
นี่ สาขาแจ้งวัฒนะ
โอเคแต่นี้มาถูกสาขาละ
เมนูแนะนำนะฮะ
คือต้องบอกว่านอกจากบุฟเฟ่หอย เขาก็มีอาหารที่เป็นอาหารจานหลักอยู่
ใช่ ควรสั่งมากินแกล้มอ่ะ มีอะไรมาเพิ่มรสชาติแล้วกัน
อืม จริง
จะเดี๋ยวจะเลี่ยนหอยไหมเรามีอย่างอื่นเพิ่ม
อืม
นี่เมนูก็คือตัวเมนูจากสาขานู้นนะ
ใช่ เอามาลงที่นี่ด้วย
อืม
ก็ที่ดีก็พวกปีกไก่นะ ที่เรากินกันสาขานู้นชอบมาก
โอ้ใช่
ปีกไก่คือดีมาก แล้วก็พวกอะไรแซลมอนดองใช่ไหม
นี่ ยำทะเลเดือด
อืม
เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
ใครชอบความแซ่บชอบความเผ็ด
ตำถั่วหมูกรอบ
ผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆอืม
เนี่ยเหลาแซลมอนไหมเหลาแซลมอน เคยถ่ายหลายคนแล้ว มากี่ทีก็สั่ง
อืม อ๋อเขาแยกอาหารเป็นประเภทแบบต้มผัดแกงทอดยำอะไรอย่างงี้นะ อันนี้เป็นทอด
นี่ คอหมูคลุกฝุ่นจำได้ไหม นี่ปลากระพงก็น่ากินนะเนี่ย
หรือยำนะครับ
นี่ยำแซลมอนเนี่ยโอ้
อืม
แล้วเนี่ย อันนี้คือรูปอาหารจริงด้วยนะ
เซ็ตสุดคุ้มนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เฮ้ย
ก็ดูจัดเต็มอยู่นะ
ก็ดูครบอยู่นะ
อืม
มีแถมข้าวเหนียวด้วย
เออ มีทำข้าวเหนียว ก็เนี่ยครบเลย
อืม
ของเด็ดของร้านนะครับ ไอปีกไก่ ยำแซลมอน
ยำแซลมอน มีข้าว
อ่า ตำกุ้งสด
มี อ่า ถ้าใครมาเราไม่กินบุฟเฟ่ต์หอย ชุดนี้มันก็จบอยู่นะ
ใช่
ครบรสเลยเนี่ย
สองคนสามคน
ทอดยำ อ่ะ
แต่เครื่องดื่มก็โค้กธรรมดา น้ำอัดลม ฮะ เรามาตักหอยกันดีกว่า
มาครับ ขอ ขอเริ่มที่ของโปรดก่อน
อันนี้เป็นหอยแครง
หอยแครงลวกสิบวิ
ลวกสิบวิ
แบบว่าเลือดท่วม เราให้ดูสเกลนะฮะว่า
อืม
ขนาดเนี่ย ถือว่าไซส์กำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเอาจริงๆถ้าเอารสชาตินะ
อ่า
ไซส์ประมาณเนี้ยถือว่ากำลังดี
กำลังดี อืม
แต่ว่าต้องขยันแกะอันนิดนึงคือถ้าถ้าตัวใหญ่ๆเลยอ่ะเปลือกมันหนักแต่ว่ารสมันจะ เหมือนมันจะจืดกว่าไซส์ประมาณเนี้ย
อืมนี่แบบตักเท่าไหร่ก็ได้นี่คือโคตรคุ้มเลยนะ
มันจะหล่นหรือเปล่าก่อนอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
เราไปหอยอะไรต่อหอยบิดหอยบิด
หอยนี้เออเอออันนี้หากินยากอยู่นะไม่ค่อยได้เห็น มาเจอที่เนี่ย ทรงกาบหอยอะมันจะแปลกๆนะ
ปลายมันจะบิดบิด
มันจะบิดๆหน่อยนึง
อ่ะประมาณนี้
อืมอ่าหอยหวานหอยหวานซะหน่อย
หอยหวานหอยหวาน อืม กันให้ท่วม
อือหือ จุกๆอ่ะ
คืออย่างหอยแครงเนี่ย
อืม
โลหนึ่งมันก็จะสองร้อยแล้วป่ะ
จริง
เออ
เนี่ยมาตักที่เนี่ยตักเลยเต็มเหนียว
กินไหมฮะ
อืม
แต่ว่า ขออย่าเหลือนะกะให้ดี
อืม ที่นี่ก็มีน้ำจิ้มสามแบบนะมีน้ำจิ้มแจ่ว
ๆใช่
จิ้มแจ่วก็โอ้โห
เนี่ยอือหือโอ
อย่าง <laughs> มันเผ็ดขนาดไหนนะ
้ มาเปรี้ยวปากเลยทีเดียว
อืมกลิ่นขึ้นจมูกเลย
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ามีเขียวกับแดงนะ
อืม
อืมสล็อตนี่
อืม
อืม
โอ้โห แค่เห็นก็แซ่บละ
อืม
แล้วตอนนี้นะเราก็แกะหอยมาแล้วนะเรียบร้อยนะครับพร้อมกินอันนี้แกะเองนะครับแกะกันด้วยตัวเองนี่แหละ
คือ คืออยากแบบฟินรัวๆฟินยาวๆอ่ะนั่งแกะก่อน
เออแนะนำให้แกะก่อน
เพราะว่าไม่อยากแบบมือเลอะตอนกินอะไรเงี้ย จะได้กินรวดๆอร่อยอร่อย
อืมอ่าฮะ
อ่า
อ่าแล้วที่เราสั่งมามีอะไรบ้าง
อาหารวันนี้ ก็คือนี่เลยวันนี้อยากกินมากตับหวาน
ตับหวานนี่ตับหวาน
อ่า เหลาแซลมอน
เหลาแซลมอนก็คือเป็นแซลมอนแล้วก็มีตำข้าวโพดนะ
อ่าใช่ใช่ปีกไก่ทอดตำนานทอดจนร้องขอชีวิต
อืม
อันนี้ก็เป็นอ่าหอยบิดนะเมื่อกี้ที่ตักมา
ที่เราตักมาแต่เรางัดเรียบร้อยแล้วพร้อมกิน
งัดเรียบร้อยละเดี๋ยวรอกิน
แล้วก็อันนี้
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้ออ่า
และนี่
และนี่ก็คือหอยที่เราแกะมาแล้วโหสุดยอดมากเนี่ยถ้าเราแกะมาพร้อมแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายในการที่จะแบบเอามาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินต่อเนื่องได้เลย
หอย
อื้อหือ อืมหืม ตับหวานอันนี้ ถ้ามากินคนเดียวผม แนะนำว่าหาคนมาช่วยกินดีกว่านะครับเพราะว่าเขาให้เยอะจริงนะอันนี้คือกินไปบ้างแล้วนะครับ แล้วตับเนี่ยชิ้นใหญ่มากแล้วก็ปีกไก่นะครับอันนี้จะแบบแนะนำให้กินตอนร้อนๆนะครับแทะตอนร้อนๆนี่คืออร่อยมาก ไม่จิ้มยังอร่อยอ่ะเพราะมันกรอบมากนะครับแล้วก็เนื้อแบบเนื้อเยอะจริงหืม คือใครชอบไก่ทอดกรอบๆเนี่ย บอกเลยนะครับแล้วมันไม่ใช่เป็นเนื้อบางๆเนื้อแน่นมาก
กัดเลยแล้วกัน
อืม
อืม ของดี
อืม ผมก็เป็นแบบของที่แบบมาที่นี่ต้องมากินอ่ะ ส่วนเหลาแซลมอนเนี่ยถ้าใครชอบแบบ แซลมอนนะครับแบบฉ่ำๆแล้วก็ มีความยำๆหน่อยนะครับอันนี้แหละสุดละ รสชาติเข้มข้นมาก โห แล้วนี่คือยำแซลมอนนะ มาเต็มๆ หอยบิดเนี่ยชิ้นจะใหญ่หน่อยนะครับก็คือค่อนข้างที่จะตัวใหญ่พอสมควรเลย ดังนั้นค่อยๆหยิบนะครับผมเพราะว่ากินแล้วมันจะอิ่มเร็วมากเหมือนกัน น่ากินมาก แล้วเราก็กินหมดจนได้นะครับอันนี้ก็คืออนุสาวรีย์หอยที่ผมกินกับพี่แดนกินหมดนะครับสรุปว่าตักหอยมารอบเดียวก็คือไม่ไหวแล้วนะครับผมกินหมดเท่านี้ได้จริงๆ ก็กินอิ่มแล้วนะครับสำหรับร้านล้านนัวครับผมสาขาสอง
ครับผม ใช่แจ้งวัฒนะสิบเก้า
อ่า แจ้งวัฒนะสิบเก้านะครับแจ้งวัฒนะ
เอ้ยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสิบเก้าตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งจำง่าย
อ่า สา สาขานี้เนี่ยเรียกว่ามาง่ายขึ้นสำหรับพี่แดนเยอะเลยเออ
ๆใช่ มาง่ายจอดรถง่ายแนะนำ
แล้วก็ ที่กว้างขึ้นมากๆถ้าใครเคยกินที่สุทธิสารมาแล้วรู้สึกว่าเล็กไป
ใช่ มาที่นี่
มาที่เนี่ย
<laughs> มาที่นี่
จุใจแน่นอนครับแล้วอาหารทุกอย่างสำคัญคือรสชาติอาหารที่เรากินวันนี้
เหมือนกัน
เหมือนกันสาเหตุก็เพราะว่า
แม่ครัวย้ายมานี้แม่ครัวแตกทีมมาแตกทีมมา
แม่ครัวย้ายมาอยู่ที่นี่ อ่า แม่ครัวเขาขยายทีมมาครับก็เลยทำให้รสอาหารเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันคือเราเคยกินที่สุด
อ่าอ่า ใช่กินที่ไหนก็ได้
อ่าเคยกินที่นู่นยังไงที่นี่ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เออแล้วก็ หอยที่นี่ตักง่าย รู้สึกไหมเพราะว่า
อืม โต๊ะมันเป็นโต๊ะรอบ
โต๊ะมันเป็นโต๊ะรอบอันนี้คือชอบมากๆโต๊ะมันเป็นโต๊ะรอบของเดิมมันเป็นโต๊ะติดติดติดผนังอ่าอันเนี้ยเป็นโต๊ะรอบเดินโล่งสบายแล้วไม่มีเดินชนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคครับผมยังไงก็ร้านเปิด
ตักง่ายกว่าเดิม ติดหนังใช่ใช่
สิบเอ็ดโมงปิดห้าทุ่มมากินดึกได้ไม่มีปัญหาครับเปิดทุกวันครับวันนี้ขอบคุณคนที่ติดตามครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย